มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของร้านข้าวต้มตกใจ งูเลื้อยเข้ามาออกลูกในร้าน 100 กว่าตัว เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยกำลังช่วยกันจับลูกงู ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นงูอะไรเกือบ 100 ตัวนะคะ ได้ใส่ถังดำขนาด 20 ลิตร ซึ่งหลังจากแม่งูได้เลื้อยเข้ามาที่ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง ริมถนนแบริ่ง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ แล้วถูกเจ้าของร้านใช้ที่คีบจับคีบเพื่อจะไปปล่อย แต่จังหวะที่คีบตัวงูกำลังจะใส่กระสอบอยู่นั้น ลูกงูได้ทะลักออกจากท้องแม่งูเกือบ100ตัวหล่นในกระสอบจำนวนมาก แต่กลัวงูจะหายใจไม่ออกก็เลยเอาถังมาใส่ ก่อนที่งูจะเลื้อยออกมาจากถัง เลยแจ้งกู้ภัยที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วยกันจับใส่ถังค่ะ ซึ่งก็ยังไม่เจอตัวแม่งูในถังนะคะ คาดว่าจะหลบหนีจากการจับกุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องค้นทุกซอกทุกมุม เพื่อไม่ให้ลูกงูหลงเหลืออยู่ ซึ่งหลังจากนี้จะนำลูกงูทั้งหมดส่งมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับไปทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ทางด้านเจ้าของร้านข้าวต้มเล่าว่า งูเลื้อยเข้ามาจากข้างบ้านตนเองตกใจแล้วก็วิ่งไปจับงู เพื่อจะเอามาใส่กระสอบข้าวเอาไว้ พอจับงูได้แล้วตนเองก็ยกตัวงู เพื่อที่จะเอาใส่กระสอบ แต่ว่าพอยกลูกงูก็ไหลออกมาจากท้องงูตัวนั้น ตนเองตกใจมาก ตอนแรกก็ออกมาตัวเดียว ตนก็เลยรีบเอางูยัดใส่กระสอบ พอใส่เสร็จลูกงูก็ไหลออกมาเพิ่มอีกเรื่อยๆ จนเต็มกระสอบ ตนก็กลัวว่างูจะหายใจไม่ออกก็เลยเอาถังมาใส่เอาไว้ ตนไม่รู้ว่าเป็นงูอะไร พอเสร็จแล้วตนก็เอาวางไว้ ก่อนที่ลูกค้าเข้าเยอะ ตนเองก็ไม่คิดว่างูจะเลื้อยออกมา ตอนนี้งูตัวที่เป็นแม่ก็เลื้อยหายไปแล้ว ที่ตนกล้าจับงูเพราะคิดว่าลูกค้านั่งอยู่ในร้านกลัวจะตกใจก็เลยจับงูก่อน ใช้ไม้งามที่ร้านเอาไว้คีบของมาจับ จากนั้นจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับงู ด้านนายสมศักดิ์ชาโรจน์เจ้าหน้าที่ป้องกันภัยด่านสำโรง กล่าวว่างูชนิดนี้เป็นงูหัวกะโหลก เป็นงูน้ำชนิดหนึ่ง เป็นงูพิษอ่อน พิษจะไม่ส่งผลต่อร่างกายมนุษย์ หรือสัตว์ที่ถูกงูชนิดนี้กัดก็จะไม่เป็นอะไร ปกติงูชนิดนี้นั้นจะอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติตามลำคลอง และงูชนิดนี้เองก็ออกลูกเป็นตัว ตอนคลอดก็จะไหลออกมาแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ